負ける気がしねえ。ああ、ドラとゴールドヒップとエンサカールが出ない出ない。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของจังหวะ late start นะครับผมนะ late start คืออะไรส่งผลอะไรบ้างรวมถึงแนวทางการป้องกันนะครับผมนะ คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมเผื่อใครไม่เข้าใจครับผมว่า late start คืออะไรครับผม late start ครับผมก็คือจังหวะการออกตัวของสาวม้าของเราครับ เมื่อใดก็ตามครับผมที่มีการออกตัวปุ๊บนะและมีการตั้งขึ้นมาครับผมในส่วนของ late start นะครับผมตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะส่งผลครับผมต่อการวิ่งของสาวม้าของเราทันทีนะครับเอฟเฟกส่งผลอะไรบ้างมาดูกันเลยครับโดยเอฟเฟกแรกครับผมนะก็คือ ในส่วนของการออกตัวช้าหรือ late start ครับผมก็คือช่วงตอนออกตัวม้าของเราครับผมจะออกตัวช้า ส่งผลทำให้ตำแหน่งการวิ่งของเรานะครับผมนะอยู่ช่วงท้ายกลุ่มกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมนะส่งผลต่อการแยกตำแหน่งนะครับผมรวมถึง skill บางจำพวกครับผมนะและแน่นอนยังหมายถึง ulti ของสาวม้าบางตัวจะไม่สามารถทำงานด้วยนะ เพราะเนื่องจากว่าในส่วนของ skill บาง skill ครับผมมันจะมีการพูดถึงในส่วนของตำแหน่งนะครับผมนะอย่างที่เราพูดถึงบ่อยๆครับอย่างเช่นตำแหน่ง หนึ่งถึงสาม นะครับผมนะถ้าเกิด late start ตัวนี้อาจจะหลุดตำแหน่งได้นะรวมถึงในส่วนของตำแหน่งช่วงกลางเกมครับผมนะหากเราอยู่ต่ำเกินไปนะครับผมอันนี้ก็จะทำให้ skill นี้ไม่ทำงานนะครับในส่วนของ ulti บางตัวเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้มีแค่ตัวของมิโรบูบงเดียวครับผมอย่างเดียวนะเพราะว่าบูบงคือต้องออกตัวดีนะครับผมนะถ้าเกิดขึ้นออกตัว late start เมื่อไหร่ก็คือ ulti นี่คือไม่ติดแน่นอนนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าในอนาคตก็จะมีมาครับผมนะที่มีความเกี่ยวข้องในส่วนของการออกตัวส่วนนี้ออกมาเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นครับผมการออกตัว late start ครับผมคือเป็นอะไรที่เริ่มต้นค่อนข้างจะแย่เลยตั้งแต่ตอนเริ่มการแข่งขันนะ และที่ทราบครับผมในส่วนของผลเอฟเฟกของ late start ไปแล้วนะ ต่อไปก็คือ late start เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมนะ ในส่วนของ late start ครับผมจะเกิดขึ้นได้แบบสุ่มนะครับผมโดยโอกาสที่จะเกิดกับตัวม้าของเราครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ไม่ว่าคุณจะอัพค่าไหนมาก็ตามครับผมนะ ค่าเหล่านั้นจะไม่ส่งผลอะไรเลยครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกิดแบบสุ่มเลยนะ ดังนั้นต่อให้มีนะครับผมนะข่าวลือที่ออกมาว่าว่าค่าวิทย์เยอะครับผมจะรอดนั้นคำตอบคือมันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณอัพค่าวิทย์มาเยอะแค่ไหนก็ตาม อัพ skill อ่าประตูความจริงไม่ใช่ประตูมันเป็นรูปหนังสือนะครับผมแต่ดูเหมือนประตูมากนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill หนังสือสีเขียวครับผมเพิ่มค่าวิทย์มาก็ไม่ได้ช่วยครับผมให้คุณรอดพ้นในส่วนของเอฟเฟกต์ของ late start ตรงส่วนนี้ได้นะ แต่ตัวเกมก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ มันก็มีวิธีการป้องกันครับผมในส่วนของ late start ได้อยู่นะ นั่นก็คือแนวทางการอัพ skill ครับ โดยวิธีการป้องกัน late start ครับผมก็คือมีทางเดียวเท่านั้น คือเราต้องอัพ skill ประตูทองนะครับผมนะหรือก็คือ skill concentration นะครับนะ ซึ่งหน้าตารูป skill ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะหน้าตาประมาณนี้นะนี่นะครับนะ Concentration ครับผมสกิลอันล่างครับผมนะที่เป็นสกิลประตูทองนั่นแหละครับนะโดยสกิลนี้ครับผมนะจะส่งผลทำให้เราไม่ติดสถานะ late start ชัวร์แน่นอนนะครับนะแต่เราเขาบอกว่าสกิลโฟกัสครับผมนะที่เป็นสกิลขั้นต้นของสกิล Concentration ครับผมนะก็สามารถที่จะช่วยได้ครับผมนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแค่ช่วยเท่านั้นนะครับผมนะยังไม่สามารถป้องกันในสถานะ late start ได้นะครับนะคือ late start ครับผมนะมีโอกาสครับผมนะที่จะทำให้โอกาสออกตัวช้าได้ก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอกาสที่ติด แต่ว่ามันจะมีโอกาสอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะที่ถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้มันก็มีหมายความว่าอาจออกตัวดีนะครับผมนะแต่อาจจะเป็นออกตัวปานกลางก็ได้ครับผมนะในส่วนของโฟกัสครับผมตรงส่วนนี้จะช่วยให้เรื่องของการออกตัวดีขึ้นเท่านั้นนะครับนะซึ่งมันอาจจะอยู่ในส่วนของ rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้ก็ได้ต่อให้สกิลติดโฟกัสก็ตามนะดังนั้นสกิลที่ป้องกันในส่วนของ late start ครับผมมีสกิลเดียวเท่านั้นก็คือ Concentration นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยก็จะมีสกิลที่อัปเกรดครับผมจากเวอร์ชัน Concentration อีกทีหนึ่งเป็นสกิลชมพู แต่ก็อันนั้นอีกนานนะครับนะอ่ะทีนี้ก็มาต่อกันนะครับแล้วถ้าเกิดเราครับผมนะอยากได้สกิลโฟกัสกับ Concentration นี้อยู่กับม้ากับการ์ดตัวไหนบ้างนะครับผมนะก็จะมาส่งให้ฟังกันโดยเริ่มต้นเราจะขอเริ่มต้นที่ตัวสกิลของโฟกัสกันก่อนครับผมโดยตัวม้านะครับผมนะแล้วก็ event card ครับผมนะที่มีในตอนนี้และในอนาคตครับผมนะก็จะมีการ์ดที่มีสกิลโฟกัสตามนี้เลยนะครับโดยเริ่มต้นครับผมนะขอพูดในส่วนของตัวม้ากันก่อนนะตัวม้าครับผมนะก็จะมีตัวของเซซุสกะนะครับผมนะบารุเซสกี้นะครับผมนะมายโนท็อปกันชุดแต่งงานเอเชียนแฟกนะครับนะแล้วก็มิโนบูบงนะครับผมชุดวาเลนไทน์นะแล้วก็มีตัวของคิตะซันแบ็กครับนะแล้วก็เมจิโร่แบ็คควีนนะครับผมชุดว่ายน้ำแล้วก็ไอเนสฟูจินนะครับผมชุดวาเลนไทน์นะครับผมนะแล้วก็สมาฟอลคอนนะครับผมนะชุดพาราดีนแล้วก็ตัวของทวินเทอร์โบนะครับนะก็ตามนี้ไปนะในส่วนของ support card ครับผมต้องบอกเลยว่ามีการ์ดเยอะมากครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนๆครับผมอยู่ที่ตัวของซุสกะนะครับผมนะซุสกะมารุเซสกี้นะครับผมนะบิโดบูบงนะครับผมนะแล้วก็อาจจะมีพวกการ์ดไปอื่นครับผมอย่างเช่นการ์ดของเดวัสกาเลตนะครับผมนะแล้วก็ตัวของแอตตันมาจังนะครับผมนะแล้วก็การ์ดของคิตะซันแบ็กนะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะวนๆอยู่แถวๆนี้นะครับนะในส่วนของ event card ครับผมนะถ้าเกิดตอนยุคนี้ก็จะมีหลักๆก็จะมีตัวของอ่าซุซุกะนะครับผมนะสมาฟอลคอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสำคัญครับผมคุณทัศนะนะครับผมเป็นการ์ดผู้ช่วยนะก็ถือว่าเป็นอีกสกิลหนึ่งเลยที่มีแจกขึ้นมานะแต่คุณทัศนะนี่ต้องไปลุ้นนิดนึงนะโอกาสออกได้สกิลประตูเงินกับประตูทองอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงอ่ะนะครับในส่วนของสกิลประตูทองครับผมต้องบอกเลยว่ามีน้อยมากนะครับผมนะมาดูกันดีกว่าประตูทองครับผมมีตามนี้เลย ตัวละครครับผมนะที่มีสกิลประตูทองนะครับผมนะเริ่มจากสาวม้าก่อนก็จะมีตัวของซุซึกะนะครับผมนะแล้วก็บิโดบูบงนะครับผมนะชุดวาเลนไทน์นะครับนะแล้วก็ไอเดฟูจินชุดวาเลนไทน์แล้วก็ตัวของสมาฟอคอนชุดพาราดีนนะครับนะส่วน support card event ครับผมนะก็จะมีสกิลประตูทองอย่างเช่นคุณทัศนะนะครับผมนะแล้วก็ซุซึกะนะครับนะ ตัวของแอสตันมาจังนะครับผมแล้วก็ตัวของคาเรนจังนะครับนะเรียกว่าการที่แจก skill ประตูทองนี่คือหายากมากอยู่นะก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการแนะนำนะครับผมนะสาวม้าและก็การ์ด support ครับผมที่มี skill ประตูนะครับผมเพียงเท่านี้ ทีนี้เรามาต่อกันสักนิดนึงครับผมก็คืองั้นเรามีความจำเป็นแค่ไหนครับผมนะที่เราต้องอัพ skill ประตูครับนะเพราะอย่างที่บอกไปครับผม skill ประตูนี่จะส่งผลอยู่แค่ในส่วนของพวกการออกตัวเท่านั้น ดังนั้นและโอกาสโอกาสออกตัวเนี่ยที่จะเกิด late start ครับผมก็จะมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราออกตัวดีนะครับผมนะแค่นี้เราก็รอดแล้วก็ไม่ต้องเสียแต้ม skill อ่าแน่นอนครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอยู่ในส่วนของแล้วแต่มุมมองแต่ละคน เพราะบางคนเขาก็ซีเรียสครับผมนะโดยเฉพาะเลยครับโดยเฉพาะตำแหน่งแนวทางการเล่นสาย front runner เพราะ front runner เนี่ยเขาจะเป็นการชิงตำแหน่งตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมดังนั้นเนี่ยการมี skill ประตูครับผมนะจะช่วยให้เขาสามารถชิงตำแหน่งได้ง่ายขึ้นนะครับนะเรามาครับผมก็อาจจะเป็นในส่วนของสายเพจนะครับผมนะเพราะว่าสายเพจก็พูดตรงว่าเขาต้องมีการชิงตำแหน่งครับผมตั้งแต่เริ่มต้นหากได้ตำแหน่งดีนะครับผมนะก็ทำให้สามารถวิ่งได้ง่ายขึ้นนะครับนะส่วนสาย late กับสาย end ครับผมสายสองสายนี้ไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่นะแต่เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ออก late start เหมือนกันครับนะเพราะว่าเอาจริงคือ late start เนี่ยก็ปกติก็อยู่แนวหลังอยู่แล้ว คือออก late start นี่หลังกว่าเก่าอีกครับผมก็ยิ่งทำให้การที่จะชิงตำแหน่งอันนี้ก็ยากขึ้น ดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือส่วนใหญ่จะโฟกัสซีได้จริงครับผมนะที่หนึ่งเลยก็น่าจะเป็นสาย front runner นะครับผมนะลองมาครับผมนะก็น่าจะเป็นในส่วนของ pace chaser ไอ pace chaser นะครับนะก็ตามกันไปนะครับนะโอเคคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้ครับ หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับผมนะ เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ